สวัสดีค่ะเด็กๆ มาอยู่กับคุณครูมิ้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะ เป็นกิจกรรมบริหารสมองด้วยสองมือของเราค่ะ กิจกรรมบริหารสมองด้วยสองมือของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบกับคำคล้องจองค่ะ ซึ่งคำคล้องจองของเรานะคะ มีชื่อว่ากระต่ายน้อยหูยาวค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ กระต่ายน้อยหูยาว ขนขาวปุกปุยนุ่มนวล วันนี้กระต่ายจะชวน วันนี้กระต่ายจะชวนเด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย เด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำคล้องจองของคุณครูในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาทำพร้อมกันอีกสองรอบนะคะเด็กๆ มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กระต่ายน้อยหูยาว ขนขาวปุกปุยนุ่มนวล วันนี้กระต่ายจะชวน วันนี้กระต่ายจะชวนเด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย เด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย กระต่ายน้อยหูยาว ขนขาวปุกปุยนุ่มนวล วันนี้กระต่ายจะชวน วันนี้กระต่ายจะชวนเด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย เด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูทุกคนนะคะ สามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่างนั้นเรามาเล่นจังหวะให้มันยากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ถ้าจังหวะไวขึ้นเด็กๆทุกคนยังจะทำกันได้อยู่ไหมนะ เรามาลองกันดีกว่าค่ะ กระต่ายน้อยหูยาว ขนขาวปุกปุยนุ่มนวล วันนี้กระต่ายจะชวน วันนี้กระต่ายจะชวนเด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย เด็กน้อยตัวอ้วนออกกำลังกาย เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำได้กันใช่ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็มากดดูวิดีโอนี้ทำซ้ำๆนะคะ เราก็จะสามารถทำได้เองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมบริหารสมองด้วยสองมือมาฝากให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ